นี่เป็นมิติที่ดีนะครับตามนโยบายของรัฐบาล เนื่องจากว่าการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาตามแนวชายแดนเนี่ยอย่างต่อเนื่องทางตำรวจภูธรภาค 7เนี่ยเราก็ประสานงานและมีการจับกุมได้หลายครั้ง อันนี้ต้องชมเชยท่านผู้การจังหวัดกาญจนบุรีและผู้กำกับทองผาภูมิและน้องๆทีมงานทุกชุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับที่ได้ทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายในเรื่องคดีในเคสนี้นะครับมีการซุกซ่อนไว้ในลำโพงในดัดแปลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการกระทำผิดขณะนี้เนี่ยการจับกุมในแต่ละเคสเนี่ย ในพื้นที่ภาค 7เนี่ยทางปปสเนี่ยท่านมีข้อมูลอยู่แล้วว่าเราสามารถมันดัดแปลงได้อย่างต่อเนื่อง เคสนี้ก็เช่นกันฮะเราได้เฝ้าติดตามมาอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นรายสำคัญผมจึงได้เชิญทุกหน่วยแล้วก็ถึงได้แถลงให้น้องๆสื่อว่าไม่ได้หยุดตรงนี้ผมได้มอบหมายให้ท่านรองวรายุทธท่านผู้ทรงรู้พิเศษเนี่ยซึ่งเป็นผอ.ปปส.ภาค 7นะร่วมกันทุกหน่วยในการขยายผล ส่วนรายละเอียดในการจับกุมวันนี้เดี๋ยวจะมอบหมายให้ผู้กำกับทองผาภูมิชี้แจงเพิ่มเติมนะครับแต่ผมเรียนเลยว่า ขณะนี้เนี่ยเราได้มีการยกระดับในบูรณาการโดยเฉพาะกองพลทหารราบที่ 9 นะครับกองกำลังสุรศรีหรือกองกำลังลาดย่าเนี่ยตามแนวชายแดนซึ่งเป็นการสกัดกั้นเดี๋ยวจะให้ทางหน่วยทหารชี้แจงเพิ่มเติมแล้วก็ทางปปสจะได้ชี้แจงว่าที่มาของสัญลักษณ์ยาเสพติดอย่างนี้มาอย่างไรได้เห็นว่าทุกครั้งมันเป็นมัดอย่างใหญ่คราวนี้มามัดเล็กเพราะเป็นการอำพรางและเป็นการซุกซ่อนได้ง่ายนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆผมจะมอบหมายให้ท่านผู้กำกับทองผาภูมิชี้แจงเพิ่มเติมครับ มองทั่วไปไม่เห็นเพราะมีการปูไว้ หรือบางครั้งก็เอาไว้ ในข้างลูกล้อรถยนต์ทำเป็นหลายชั้นหรือบางครั้งก็ถังน้ำมันอันนี้อยู่ในลำโพงเพราะฉะนั้นนี่ แน่นอนฮะอู่รถที่ให้ความร่วมมือพวกนี้เราจะขยายผลหมดนะครับบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ทำเองเขาทำที่อู่รถดัดแปลงนะครับอันนี้ต้องฝากพี่น้องประชาชนช่วยสอดส่องดูแลด้วย นะครับ น้องๆฮะ อินทรี 7นั่งหน้า